ว่าบ้านเมืองมันจะกลับมาสงบสุขได้นะครับถ้ายังดันกันทุรังแบบนี้ต่อไปแล้วมาอ้างว่าผมผิดอะไรนะครับมันไปไม่ได้ ครับ กับสวัสดี FC ท่านผู้ชมนะครับรายการ13สยามไทย ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันศุกร์หนึ่งนะครับ รายการธรรมาภิบาล ครั้งที่ 49 ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ดร.ฐิติพัฒน์ เอี่ยมนิรันดร์อาจารย์อิฐของเรานะครับขอบคุณอาจารย์อิฐนะครับ สำหรับผมเองนั้นวันนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะมา พูดกับทุกท่านก็คือว่า ทุกคนคงเห็นนะครับว่า ปัญหาของบ้านเมือง กำลัง ลุกลามบานปลายไปกันใหญ่โตแล้วนะครับจากการที่มีม็อบเยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกมาเรียกร้อง3ประเด็นด้วยกัน นะครับคือ1ขอให้นายกรัฐมนตรีนะครับรับผิดชอบลาออก ขอให้แก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจเผด็จการ และประเด็นที่3ก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ นะฮะเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับการชุมนุมครั้งสุดท้ายที่หน้า SCB วันที่ 25 ก็มีการยิงกันขว้างประทัดยักษ์หรือระเบิดปิงปองก็ว่ากันไป นะครับจากปัญหาก็คือ การอาชีวะทะเลาะกัน นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเป็นปัญหา ลุกลามบานปลายไปเรื่อยๆถ้าหากว่าไม่สามารถ แก้ให้ถูกทิศถูกทางนะฮะปัญหาความขัดแย้งก็ไม่หมดไป ผมจึงอยากจะพูดวันนี้ก็คือเรื่องนะครับ พุทธสุภาษิต นะครับบทหนึ่งนะครับ คือบทที่ว่า สัจเจนาลิกวาทินัง พึงชนะคนพูดปดด้วยความจริง นะครับ สิ่งที่กำลังเป็นปัญหาอยู่วันนี้เนี่ยมันต้องมีคนที่พูดปดไม่พูดความจริง นั้นฝ่ายรัฐบาลเองนะครับฝ่ายบ้านเมืองเองต้องเอาความจริงมาให้ปรากฏ นะครับแล้วแก้ไขปัญหา ให้ถูกทิศถูกทางก่อนที่จะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้นะครับแล้วการแก้ปัญหาต้องเอาหลักการบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล นะครับซึ่งนายกเองก็พูดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับว่า ขอให้ทุกคนนะครับเอาประเทศชาติมาก่อนได้ไหม ผมไม่ได้ขัดแย้งกับใคร ไปดูสิ ธรรมาภิบาล6หลักทำไม่ได้ตามนั้นแหละไม่มีใครทำอะไรท่านได้ นั้นวันนี้ผมมาเรียกร้องท่านนายกครับ ท่านได้โปรดไปทบทวนในสิ่งที่ท่านพูดเอาไว้ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 รายการคืนความสุขให้คนในชาติ วันที่ 18 มีนา 2559 ในรายการคืนความสุขให้คนในชาติ และวันที่ 1 เมษายน 2559 เรื่องขอให้ทุกคนยึดหลักธรรมาภิบาล นะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หลักคุณธรรมหลักนิติธรรม นะฮะหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่าทั้งหมด6หลัก วันนี้สิ่งที่ท่านนายกต้องทำรัฐบาลต้องทำก็คือหลักการมีส่วนร่วม ไปดูซิประชาชนเนี่ยเขาต้องการอะไรเรียกร้องอะไรเราจะทำให้เขาได้ไหมนะครับในสิ่งที่ท่านเนี่ยมาพูดตะแบงไปแล้วไม่รับความจริง นะฮะท่านโอกาสนะฮะ ชนะเด็กๆเขายากขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาจะลุกลามบานปลายไป ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้นะครับอย่างที่ท่านมาบอกว่าผมผิดอะไร ผมผิดอะไร ผมก็อยากจะเรียนท่านว่าท่านมีความผิดเต็มตัวแล้วเรื่องเดียวครับ เรื่องเดียวจริงๆเลยครับก็คือแต่งตั้งคุณสมคาดสืบสกุลหรือคุณชยุทธสืบสกุลเข้าไปเป็นสว นะครับกราบบังคมทูลเข้าไปทั้งที่คุณสมคาดเนี่ย โดนคดี นะฮะเรื่องที่ดินตาบอด นะฮะตั้งแต่ปี 38 ถึง 40 แล้วอยู่ในชั้นศาล ฎีกา ศาลชั้นต้นตัดสินติดคุกนะครับฐานะจำเลยที่ 4 ติดคุก 8 ปี ไปถึงอุทธรณ์เนี่ยตัดติดคุก 5 ปี นะศาลฎีกาตัดสินนะครับเมื่อ 26 กันยายน 2562 ครับ พิพากษายืน ให้คุณสมคาดติดคุก 5 ปี ก็แสดงว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเอาสิ่งที่ไม่ดีไปกราบบังคมทูลแล้วมาแต่งตั้ง นะแล้ววันนี้คุณสมคาดก็ต้องไปติดคุกตามคำสั่ง ของศาลฎีกา ตรงนี้ครับ ผิดไหมครับ ผิดนะครับผมว่าเอาเรื่องเดียวพอครับไม่ต้องเรื่องอื่นเลย นายกต้องรับผิดชอบขณะเดียวกันสิ่งที่เขาเรียกร้องมาเนี่ยนะครับเรื่องบ้านพักทหาร นะจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็ควรจะย้ายออกตั้งนานแล้วท่านก็ไม่ออกนะถ้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีบ้านรับรองของนายกก็มีที่บ้านพิษณุโลกท่านก็ไม่อยู่ ถูกไหมครับแล้วถามว่าท่านเป็นผู้นำท่านต้องทำตัวเป็นตัวแบบ ขณะนี้สิ่งที่เขาเรียกร้องถ้าหากยังปล่อยอย่างนี้ต่อไปจะมีปัญหา ท่านดูสิครับนะครับ ในหลวงเองท่านยัง มีการพัฒนาปฏิรูปตัวท่านเองโดยที่ท่านได้ให้ทุกคนเห็น ถูกไหมครับปกติแล้วเนี่ยมือถือนี่ห้ามถ่าย วันนี้ท่านอนุญาตถึงขั้นเซลฟี่ ถูกไหมครับท่านอยู่ใกล้ชิดประสงค์นิกร การที่ท่านเดินไปตรงนั้นเนี่ย เรียกว่าเสี่ยง 100% นะฮะแต่ท่านก็มั่นใจว่าท่านไม่เคยทำร้ายประชาชนงั้นประชาชนก็ไม่มีการทำร้ายท่าน งั้นวันนี้ในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำให้เห็น นะวันนี้ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำท่านก็น่าจะมีการเปลี่ยน นะครับวันนี้ท่านถอยมาสักก้าวหนึ่งแต่ก่อนจะถอยมาท่านก็ไปบอกกับน้องๆนิสิตนักศึกษาว่าที่ขอมา3ข้อเนี่ยโอเคผมให้ข้อหนึ่งคุณให้ข้อนึงไหมนะครับผมให้ข้อ1ผมลาออกน้องๆก็ข้อ3ก็เลิกกันไปส่วนข้อ2ก็ทำกันแล้วก็คือการ ปฏิรูปนะครับรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยแหละครับ นะครับก็ว่ากันไปผมว่าบ้านเมืองมันจะกลับมา สงบสุขได้นะครับถ้ายังดันกันทุรังแบบนี้ต่อไปแล้วมาอ้างว่าผมผิดอะไรนะครับมันไปไม่ได้ในข้อเท็จจริงมันไม่ใช่แล้วก็อย่ามาอ้างนะฮะอดอวดควรว่าโอ้นี่ผมทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแผนงานโครงการเนี่ยครับเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยเขามีมานานแล้วครับ20 ปีแล้วครับ นะฮะที่จะมีรถไฟกี่สายกี่สายนี่เขาเตรียมกันมาแล้วนะมาถึงยุคท่านเนี่ยทำได้เรียบราบรื่นดีก็ดีครับนะก็ทำไปตามแผนที่ว่าไว้ นะครับงั้นตรงนี้เองเนี่ยอย่ามาฉกฉวยโอกาสนะครับมันไม่เหมาะไม่งามหรอกครับท่านเป็นมานานแล้วครับนะถ้าท่านเสียสละนะครับคุณธรรม4ประการนะครับสัจจะธรรมะขันติจาคะข้อ4ครับ พึงเสียสละส่วนน้อยของตนเพื่อส่วนใหญ่แล้วท่านก็พูดเองนะครับเอาประเทศชาติมาก่อนได้ไหมถ้ายังขืนยังเป็นนี้อยู่ต่อไปนะครับผมคิดว่าท่านเอาไม่อยู่หรอกครับนะทุกๆคนก็จะไปเห็นด้วยกับนิสิตนักศึกษา นะฮะแล้วคุณสอศรีรักษ์เธอก็ออกมาแล้วคุณสอศรีรักษ์นี่คิดเรื่องของการขบวนการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยมาตั้งแต่ปี 2522 นะครับคอรป.ไปดูครับว่าคอรป.นี่มีใครบ้างใครอยู่ในคณะคอรป.บ้างนะสุริยะใสก็อยู่ในคณะคอรป.เป็นเลขา ถูกไหมพิภพธงชัยก็เคยเป็นนะฮะประธานคอรป.นะวีระสมความคิดสุธรรมแสงปทุมทั้งนั้นแหละครับเคยมาอยู่หมดนะครับหมอเหวงหมอสันประทีปบึงทรงธรรมอยู่ในคอรป.กันแล้วครับ นะครับวันนี้ไปดูให้ดีนะครับข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะเอาความจริงขึ้นมาให้ปรากฏนะมันก็คงหนีไม่พ้นคำว่า สัจเจนาลิกวาทินัง พึงชนะคนพูดปดด้วยคำจริงนะครับแล้วก็บริหารบ้านเมืองด้วยหลักธรรมาภิบาลให้ครบทั้ง6หลักนะครับก็คือจากการมีส่วนร่วมเอาทุกภาคส่วนเข้ามาแก้ไขเหมือนกับที่แก้ไขปัญหาโควิด นะที่ผ่านมาสำเร็จได้ก็เพราะว่าใช้หลักธรรมาภิบาลนั่นเองนะเราต้องขอบคุณสสเต้เขานะครับถ้าเขาไม่ไปแถลงที่สภานะท่านคงยังไม่ได้ทำวันนั้นนะไปดูเทปก็ได้ครับทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะพูดด้วยเอกสารหลักฐานและข้อเท็จจริง นะครับไม่ได้มาพูดเอาความดีความชอบมาทวงบุญคุณกันวันนี้ไม่ใช่ไม่ถึงเวลานั้นแล้วนะครับบ้านเมืองมีปัญหานะฮะเราต้องมาหันหน้ากันแก้ปัญหา นะท่านก็เป็นนายกมาตั้งแต่57 58 59 60 61 62 63เข้าไป7ปีแล้วครับ นะครับไม่ได้เป็นอะไรเลยครับท่านแค่เหมือนกับ พลเอกชวลิตท่านก็ลาออกพลเอกเกรียงศักดิ์ท่านก็ลาออกแล้วทุกอย่างก็เดินไปได้แต่ถ้าท่านไม่ลาออกผมว่าอันตราย ความเห็นผมนะครับก็สุดแล้วแต่ท่านคิดเอาถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะลาออกแล้วผมก่อนออกเนี่ยผมจะไปคุยกับน้องๆนักศึกษาเขาเรียกเข้ามาว่าเขาต้องการอะไรจะแก้ไขอะไรกันอย่างไรแล้วท่านก็ถอดสลักซะ บ้านเมืองก็จะไปได้นะครับวันนี้ผมก็จะยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการที่จะทำให้ประเทศชาติไปได้นั้นก็ขอให้ยึดหลักนะฮะยุทธศาสตร์พระทานเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนา นะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ3ห่วง2เงื่อนไข4มิติ นะครับแล้วก็บริหารบ้านเมืองด้วยหลักธรรมาภิบาล6ประการตั้งแต่หลัก คุณธรรมหลักนิติธรรมหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่าบ้านเมืองก็จะเดินไปข้างหน้าได้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมขออนุญาต คุยกับทุกท่านเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน